คนจริงโม อมีนาฝากถึงกระติกตอบชัดเหตุที่ไม่ขอเจอหน้าอีก นักแสดงสาวโม อมีนา พินิจเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นเพื่อนสนิทกับแตงโมอยู่เคียงข้างกันมาตลอดหลายปี แม้กระทั่งวันที่รู้ข่าวสุดช็อกก็ยังพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะได้เจอร่างของพี่สาวคนสนิท ซึ่งโม อมีนาก็ได้พูดในรายการคุยแซ่บโชว์ว่าหนูจะพูดกับพี่เสมอตั้งแต่เจอกันแรกๆ จนถึงทุกวันนี้มีอะไรให้บอก พร้อมไฟท์ทุกอย่างทุกเรื่องไม่ต้องออกหน้าเองเดี๋ยวทำให้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มีความสุข ชีวิตดีพี่อยู่ของพี่ไม่ต้องนึกถึงหนูเลยไม่เป็นไร และล่าสุดนี้โม อมีนา พร้อมกับเบิร์ดแฟนหนุ่มของแตงโมก็ได้เดินทางไปที่สภ.เมืองนนทบุรี เพื่อให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ จากนั้นก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน โดยมีบางช่วงบางตอน โม อมีนาเปิดเผยว่าห้าคนนั้นอยากจะพูดอะไรก็พูดเลย อยากแสดงอะไรก็เอาเลย โมรู้ความจริงหมดแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ขอบคุณตำรวจมากๆที่ทำงานอย่างหนัก ขอให้ทุกคนรอความจริง ส่วนความรู้สึกกับกระติกโมไม่รู้สึกอะไรเลยตอนนี้ว่างเปล่า แต่จะเลือกดูแลเฉพาะกลุ่มเพื่อนพี่โม และจะดูแลแบบนี้ตลอดไป และเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าถ้าเจอกระติกอยากจะบอกอะไร โม อมีนาตอบด้วยน้ำเสียงโกรธว่าไม่ขอเจอ เพราะถ้าเจอคงเข้าไปบวก